โอ้ยแกงสับปะรดของเราสีสันจัดจ้านมาก พี่น้องจ๋ามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เสียงเอฟเฟกต์ดังหน่อยนะ พ่อบ้านกำลัง ทำอาหารของเขาอยู่จ้ะ อือหือ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้จะทำแกงคั่วสับปะรดใส่หอยนะคะ เรามาเริ่มผัดกันจ้า ตั้งกระทะนะคะ เราจะใส่ หัวกะทิลงไปก่อนเพื่อผัดพริกแกงนะ หัวกะทิมันก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ เมื่อกะทิเริ่มร้อนเราจะใส่น้ำมัน เอ้ย ใส่พริกแกงลงไปนะคะ วันนี้ก็จะแกงหม้อใหญ่นิดนึงนะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ผัดให้พริกแกงหอมนะคะ เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปค่ะ ในส่วนที่เหลือในกระป๋องนะคะ อันนี้เราจะล้างใส่ก็ได้ เมื่อกะทิเริ่มแตกมันนะ เราจะใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ สับปะรดเขาก็จะออกน้ำเปรี้ยวอีกนิดนึง แกงคั่วก็คือน้ำจะต้องขลุกขลิกนะ น้ำไม่เยอะมาก แต่เราดูดูก่อนดูก่อนนะคะ เราดูแล้วกะทิมันข้นไปนะ เราล้างกระป๋องใส่จ้ะนิดหน่อยนะคะ ล้าง แล้วก็มาปรุงกันจ้ะน้ำปลานะคะ ชูรสจ้า พริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาวสักหน่อยเนาะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ คนคน รอให้ น้ำแกงเขาซึมเข้าเนื้อสับปะรดนะคะ มันจะรสกลมกล่อม ก่อนที่เราจะมาชิมแล้วก็จะลงหอยทีหลัง น้ำตาลนะคะวันนี้เป็นน้ำตาล ทรายแดงทรายขาวผสมกันนะคะ แกงสับปะรดจะออกรสหวานนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ยังดูข้นๆแต่ไม่เป็นไรนะเวลาเราใส่หอยน้ำหอยก็จะออกอีกจ้ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าหอยมันยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ค่ะ ชิมก่อนนะคะ โอ้ ใช้ได้อีกแล้วพี่แก้วตาจ๋า เมื่อเดือดแล้วรสชาติได้แล้วนะเราก็ใส่หอยจ้ะ นี่นะคะถึงบอกว่าน้ำหอยจะออกเพราะว่าหอยมันยังเป็นน้ำแข็งจ้ะ วันนี้จะแกงไว้ทานหลายมื้อนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไกลค่ะกลับมาบ้านคงจะได้ ทานแกงสับปะรดเปรี้ยวๆจะได้หายเมารถค่ะ ขอชิมอีกรอบนะจ๊ะ ก่อนจะลงผักจ้ะ โห โหอมเปรี้ยว สุดยอดเลยค่ะ ใส่พริกแดง พริกเขียวจ้า ใบมะกรูดนะคะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะบางท่านก็ใส่บางท่านก็ไม่ใส่จ้ะ ตามใจท่านเลย ชอบแบบไหนก็ปรุงเอาจากสมุนไพรไทยใส่ได้ทุกแกง ใส่โหระพานะคะโหระพาสีคล้ำๆเพราะว่ามันไปชนตู้ตู้เย็นตู้แช่จ้ะ อาหารมันเยอะวันนี้พอได้เก็บกวาดบ้านเก็บกวาด เช็คของตู้ยงตู้เย็นอ้าวโหระพาเริ่มจะ เฉาเพราะว่ามันไปติด ติดผนังตู้เย็นมัน มันเย็นจัดจ้ะก็เลยเป็นการถนอม ผักนะคะเสร็จแล้วนะคะผมจะปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วมาทานไปพร้อมๆกัน เราจะมีของตบท้ายด้วยสับปะรดเหมือนกันค่ะเอาด้านฉ่ำๆไว้หอมโรยเกลือไปนิดนึงนะคะ วันนี้ยั่วๆกันจ้ะ มีสับปะรดแกงหอยแล้วเราก็จะมาทานสับปะรดตบท้ายค่ะอาจจะเผ็ดนะคะ ข้าวหอมมะลิร้อนๆเลยจ้ะตอนนี้เสียงดังหน่อยนะคะพ่อบ้านกำลังทอดไส้กรอกเป็นอาหารของเขาอยู่จ้า เสียงพี่โบทำอาหาร
Varför skrattar du?
เขาบอกหัวเราะทำไม น้ำส้มน้ำส้มคั้น มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานแกงสับปะรดด้วยกันค่ะ ไม่เอาช้อนกลางแล้วนะคะ เสียงเอฟเฟกต์ดังหน่อยนะ พ่อบ้านกำลัง ทำอาหารของเขาอยู่จ้ะ อือหือ อร่อยมาก
Är det gosigt?
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อืม เย็ดติกอต อืม อืม ตอนนี้การปวดฟันหายนะ แต่ว่ายังเหงือกยังบวมอยู่จ้ะ คุณลิมโบ ให้ทานยาวันละสามครั้ง ยาแก้เหงือกอักเสบ บอกเขาแล้วค่ะ จะพาไปหาหมอหอมบอกว่ารอก่อน ฉัน ทนได้ อืม อมเปรี้ยว อมหวาน หอมมันมะพร้าว ไม่ได้บอกว่าอย่าอย่าทอดไส้กรอกเผื่อ แกชอบทอดเผื่อจ้ะ แกทานกับ โคโตติสมูส มันฝรั่งบดค่ะ แล้วเขาก็มีหอม หอมทอดของที่นี่โรย อร่อยมากๆเลยค่ะ สามช้อนเลย ทานคนเดียวเนาะ ไม่ต้องใช้ช้อนกลางแล้วค่ะ อืม
Ingen ingen slut. Va?
อันนี้เป็นน้ำส้มในขวดครึ่งหนึ่งกับ น้ำส้มที่เราคั้นครึ่งหนึ่งนะ ในขวด คุณเลมโบ้ก็ซื้อมาวันก่อนเยอะ แล้วก็ ซื้อส้มเป็นผลมาเยอะค่ะ ทั้งอาปาซีนแล้วก็แคมมันทีนนะคะ อาปาซีนก็คือส้มเช้ง อืม
Mm.
Tack så mycket
Varsågod.
โคมาเข้ามาพูดสลิดแต่อืม บอกมาจุ๊บหน่อย Tusen tack อย่า
Va?
Tack så mycket älskling
Okej. Varsågod.
ได้ของแก้เผ็ดแล้วจ้ะ ไส้กรอก ได้แล้วแกก็เอามาให้จนได้ อืม อืม เจอใบโหระพาเข้าไป ทานกันคนละวงนะพี่น้อง เพราะว่าคุณเลมโบ้เขาก็ ดูข่าว ดูทีวีจ้ะ นานๆก็ได้จัดโต๊ะนั่งทานด้วยกันมันต้องหาไฟเยอะ ด้านในมันแสงมันไม่ได้มันมืดจ้ะ แล้วพ่อเขาก็ชอบอยู่มืดๆอยู่มืดจน ทำให้ตาเราแบบว่าคล้ายๆกับอยู่ในถ้ำอะเวลาออกไปนอกสวนแล้ว แสบตา อืม อืม อร่อยมาก <laughs> แกงวันนี้เป็นสับปะรดจริงๆ แกก็คุยกับคุณย่า วันนี้ก็สองสองครั้งแล้วค่ะ จังหวะการคุยเราก็จะดูในตาราง ตารางที่เขาให้มานะคะเป็น สมุดเล่มนี้ค่ะไอ้เป็น กระดาษใบนี้ค่ะ ตารางตารางเวลาที่คุณย่าเขาจะทาน เมื่อไหร่ รับกาแฟเมื่อไหร่ทานอาหารเมื่อไหร่เงี้ยค่ะ
จ้ะนี่ก็คือตารางอาหารและก็กาแฟที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจะดูแลคุณย่านะคะ ก็ frukost หรือว่าอาหารเช้าในช่วง แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาค่ะ middag หรือว่าอาหารเที่ยงในช่วง สิบสองนาฬิกานะคะ Kaffe หรือว่ากาแฟค่ะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที Kvällsmat อาหารเย็นค่ะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะตามด้วย kaffe หรือว่ากาแฟค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และหรือถ้าใครอยากจะทานอาหารเพิ่มหรือว่าเป็นขนมปังเป็นมักกะนะคะในช่วงกลางคืน ก็จะมีดูแลบริการให้นะคะถ้าชอบหรือว่าต้องการค่ะ
อร่อยจัง อร่อยเกิน อื้อหือ เผ็ดพอดีพองาม
ตอนนี้คุณย่าดีขึ้นนะคะ หัวเราะ คุยกับลูกชาย ดูแจ่มใสขึ้นจ้ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมา ถึงคุณย่าถึงคุณแลมโบ้ถึงครอบครัวของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณไปทางน้องยุยุวดีวาตาเบ้ทางญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ ส่งคำถามมาทาง เอส เอ็ม เอส ทาง Facebook จ้ะ ว่าพี่ผักกาดหอมเป็นยังไงบ้าง ข่าวข่าวทางสวีเดนด้วยคุณย่าคุณแลมโบ้ด้วย ไอจามจากเมื่อกี้ ต้องขอขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยจากทุกคนนะ คุณพี่หลี หรือว่าคุณพี่เพชรลีทางอเมริกาก็สอบถามมานะ เมื่อกี้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็มีคุณพี่เฉลียวรัศมีด้วย ขอบพระคุณทุกท่านเลยจ้ะ รวมถึงคุณพยาบาลคนสวยด้วยนะคะ ทางโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ น้องกัลยาอัครสุขบุตรนะคะ น้องสาวพยาบาลคนสวยติดตามพี่ผักกาดหอมมาขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ อืม อร่อยจริงๆ เมื่อวานนี้ <coughs> ก็กลับจากบ้านแม่ย่า ก็ทานนั่นแหละ มันแห้งๆอะเนาะ ข้าวเหนียวกับหมูทอดจ้ะ พอมาถึงบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม วันนี้ได้ทานแกงแบบนี้แบบชื่นใจจ้ะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง เอ่อ พบครอบครัวอีกแล้วจ้ะ ไปไหนนั้นเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ชมนะคะ แต่งานนี้คงไม่มีคุณย่าจ้ะ เพราะคุณย่าอยู่บ้านพักผู้สูงอายุ อืม อร่อยจ้ะ แกงเป็นแกงกะทิที่ไม่เลี่ยนนะจ๊ะ เพราะมันมีสับปะรด <coughs> ดูสิ ตักมารีวิว ชามหนึ่งเกือบจะหมดแล้ว
ได้ของหวานจาก น้องปทุมทิพย์สายหวานสัก ชิ้นคงจะดีนะ อืม ข่าวข่าวหอมก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอก ทุกคนก็ติดตามข่าวอยู่แล้วทางสวีเดนนะ <coughs> นะมันเป็นข่าวระดับโลกค่ะ ใครๆเขาก็รู้เนาะ มันกันมันเป็นการยิงกัน ตายทีเดียวพร้อมกันสิบ สิบคนก็คือ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โรงเรียนของผู้ใหญ่ คนที่กราดกระสุนใส่ ผู้คนตายไปเก้าคนยิงตัวเองตายตาม อายุสามสิบกว่าปีเอง คนฝรั่ง หน้าตาดีด้วย ไม่คิดว่า จะเป็นโรคจิต โรคป่วยทางจิตจ้ะ ตามด้วยสับปะรด อืม ทำไมมันสุดยอดแบบนี้ ขออนุญาตเคี้ยวฟันหน้าจ้ะ เสียงปิ้งมาใครเนาะ มีชีสอยู่ อยู่เต็มแต่ไม่ได้ พุ่งจุดๆเหมือนคนที่เขากินกันอยู่ใน ใน ติ๊กต็อก อืม อร่อยจ้ะ คุณลัมโบ้ ทอดไส้กรอกนะ ปานนิดกว่าผักกาดหอมอีกจ้ะ ทอดแบบเหลือง
คิดจะ <coughs> กินโชว์มันก็ต้องกินแบบนี้แหละนะพี่น้องจ๋าคนที่กินน้อยๆก็ต้องขออภัย กินเยอะหน่อยคนโชว์นะ ไม่งั้นก็จะโดนตำหนิว่าของมีแค่นั้นก็มากินโชว์ เยอะสำหรับแม่ครัว มันก็ยังน้อยกว่าช่องอื่นเนาะ อันนี้คือ กินเท่าที่มี <laughs> โอ้ย อร่อยเกิน อืม อืม ยังอุตส่าห์เหลือไว้หนึ่งแว่นนะคะเนี่ย <laughs> เอามาเหน็บไว้ ลูกเล็กคือแคลมันทีนนะคะส้มเขียวหวาน ลูกใหญ่คืออาปาซีนส้มเช้งจ้ะ อืมอันนี้เป็นเศษส้มลงไปด้วยเศษ เศษไส้ส้ม โอ้ย กินอิ่มนอนหลับ คือความสุขจ้ะพี่น้อง ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะเป็นห่วงเป็นใยอวยพรให้คุณย่าหายไวๆให้แม่ผักกาดหอมหายไวๆ รวมถึงคุณแลมโบ้ด้วยนะคะ แม้แต่ตัวผักกาดหอมเองก็ได้รับกำลังใจเยอะแยะบอกว่าให้ดูแลรักษาฟันให้ดีนะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะส่งความรักส่งพลังบวกมาถึงผักกาดหอมมีแรงสู้ๆค่ะกำลังใจเยอะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเป็นคลิปครอบครัวค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ